รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชฟเธอลอง สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เพราะเมืองไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่รอให้เราได้ไปลองสัมผัส ลองสัมผัสให้ลึกถึงความงาม ลึกถึงวัฒนธรรม ลึกถึงรสชาติ ลองให้ลึกไปกับเชฟอารมณ์ดีมากฝีมือที่พร้อมทดลองทุกสูตรอาหารท้องถิ่น และเธอเหล่ายูทูบเบอร์ character สดใสที่จะหมุนเวียนกันมาเปิดประสบการณ์การลองกันให้ลึกซึ้ง และในครั้งนี้เราเลือกลองกันให้ลึกซึ้งที่นี่จังหวัดระยองครับ ระยองไม่ได้มีแค่ทะเลและหาดสวยๆแต่ระยองยังมีวิถีชีวิตที่มีเสน่ห์มีความสวยงามของป่าชายเลนรอยยิ้มและอาหารอร่อยๆที่รอให้เราได้ไปสัมผัสและการมาระยองในครั้งนี้เราเลือกมาที่ปากน้ำประแสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชฟเธอลอง
เชฟเธอลองรายการที่พาคุณลองเที่ยวลองทำลองชิม
ให้ลึกซึ้งถึงทุกท้องถิ่นในประเทศไทยกับ Softpomz ค่ะ
ผมเชฟเอกครับ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ปากน้ำประแสจังหวัดระยองค่ะ
และข้างหลังผมคือสะพานประแสสินครับ
ซึ่งจุดที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเห็นได้ทั้งแม่น้ำชุมชนนะคะ เลยยาวไปจนถึงปากอ่าวเล
ปากอ่าวนู่นเลย
ย
วิวสองฝั่งแม่น้ำที่จะได้เห็นความสวยงาม วิถีชีวิตของชาวบ้าน และภาพแม่น้ำที่ไหลมาบรรจบกับทะเลที่ปากอ่าว แบบนี้แหละครับ ปากน้ำประแส ใครที่อยากจะชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้ ก็แวะขึ้นมาบนสะพานประแสสินจะถ่ายรูป ชมวิว ลองขี่จักรยาน หรือวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆ ที่สะพานประแสสินแห่งนี้ก็ชิลไม่เลวเลยนะครับ และการลองเที่ยวที่ปากน้ำประแสในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นการเดินทางด้วยการสักการะศูนย์รวมจิตใจของคนที่นี่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่การเดินทางของเรา ที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ปากน้ำประแสนี้ เป็นที่ประดิษฐานพระรูปหล่อขนาดเท่าองค์จริง ของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระองค์ทรงเป็นผู้วางรากฐานการบริหารงานของกองทัพเรือ และทรงได้รับการเชิดชูในหมู่ทหารเรือ เรียกขานพระองค์ว่า พระบิดาแห่งราชนาวีไทย หรือเสด็จเตี่ยครับ ใครที่จะมาสักการะท่านนอกจากดอกไม้ธูปเทียนแล้ว ทางพี่ทหารเขาก็มีประทัดไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวสำหรับจุดถวายเพื่อทำการขอพรหรือแก้บน และที่ต้องจุดประทัดแบบนี้ก็เพราะว่าท่านชื่นชอบในเสียงของปืนนั่นเองนะครับ ที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แห่งนี้ นอกจากเราจะได้สักการะท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว ด้านหลังของศาลยังมีจุดชมวิวปากน้ำประแส ให้เราได้เก็บภาพความประทับใจเอาไว้อีกด้วยนะครับ จากศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เราเดินทางข้ามสะพานประแสสินมายังอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อมาสัมผัสบรรยากาศของปากน้ำประแสให้ครบรส และสถานที่ถัดไปที่ทั้งสองคนจะไปลองเที่ยวกัน เป็นอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้ เพราะที่นี่ไม่ได้มีแค่แม่น้ำและป่าชายเลนเท่านั้น แต่ที่นี่ยังมีทะเลสวยๆแบบนี้ด้วยครับ แบบนี้ แบบนี้ ที่นี่แหละครับ เขาเรียกกันว่า หาดแหลมสน หากใครจะมาพักผ่อนรับลมทะเลเย็นๆ แนะนำให้มาที่หาดแหลมสนได้เลยครับ จะมาเล่นน้ำ ถ่ายรูป ออกกำลังกาย หรือนั่งกินอะไรชิลๆ ชายหาดเล็กๆ ที่มีต้นสนเป็นร่มเงาแบบนี้ ก็ทำได้หมดเลยครับ
เป็นไงครับ
ที่ค่ะ
ซอฟชอบบรรยากาศไหม
ชอบค่ะที่นี่สวยนะคะอากาศดีค่ะชอบมากแต่ว่าพอเริ่มเดินนานๆค่ะเชฟซอฟเริ่มหิวค่ะ <laughs> ใช่
ครับ หิวแล้ว โอเคพี่เชฟก็หิวเหมือนกันครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันแต่ซอฟรู้ไหมครับถ้าเรามาที่ปากน้ำประแสนี่นะ
ดีค่ะดีค่ะ ค่ะ
เราต้องกินอะไร
นี่ซอฟรู้ค่ะซอฟเคยได้ยินว่าที่นี่เนี่ยจะมีผักอยู่อย่างหนึ่งชื่อแปลกๆชื่ออะไรสักอย่างซอฟไม่มั่นใจค่ะ
อ่ะ อืม โอเคบอกให้ก็ได้
ค่ะ
ผักกระชับครับ
ผักกระชับ
มาที่นี่นะเราต้องกินแกงส้มผักกระชับ
แกงส้มผักกระชับเป็นเมนูเด็ดของที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะซอฟเองเนี่ยก็ยังไม่เคยกินนะคะผักกระชับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปกินผักกระชับกันเนี่ยเรามีโครงการดีๆนะคะที่จะช่วยสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นของชาวจังหวัดระยองมาฝากกันค่ะ นี่ค่ะพี่เชฟเรามาถึงระยองเนี่ยที่ระยองเขาไม่ได้ขึ้นชื่อแค่เรื่องผลไม้เท่านั้นค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยที่นี่มีของฝากเต็มไปหมดเลย
ครับ อืม ครับซอฟดูนี่อันนี้น่าสนใจ
หนูเห็นแล้วเนี่ยอยากจะเหมา
ครับ
ทั้งร้าน
ซื้อเลยครับ
ใช่ค่ะมาค่ะถึงระยองทั้งทีเอาอันไหนดีอันนี้ก็น่ากินค่ะอันนี้น่ากิน
เหมาทั้งร้าน ใช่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 อันนี้
ใครที่อยากได้สินค้าท้องถิ่นของจังหวัดระยอง ก็อย่าลืมแวะที่ร้านประชารัฐสุขใจนะครับ จะเป็นของกินหรือของใช้ที่นี่ก็ได้รวบรวมสินค้าที่น่าสนใจเอาไว้ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนทอดแสนอร่อย ซอสราดปลาทอด หรือจะเป็นเครื่องจักสานจากต้นกระจูดแบบนี้ที่นี่ก็มีนะครับ ร้านค้าประชารัฐสุขใจเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ภายใต้ยุทธศาสตร์ประชารัฐที่จะช่วยสนับสนุนให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ผ่านการสร้างงานสร้างอาชีพ ช่วยผลักดัน และส่งเสริมให้สินค้าในท้องถิ่น เป็นที่รู้จักมากขึ้น ใครที่แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.ก็อย่าลืมมองหาร้านค้าประชารัฐสุขใจ จะหาข้อมูลท่องเที่ยว หรือหาสินค้าชุมชนก็ได้ทั้งนั้นครับ
มาถึงจังหวัดระยองนะคะอย่าลืมสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นจังหวัดระยองได้ที่ร้านค้าประชารัฐสุขใจค่ะ
เชฟเธอลอง สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จากแหลมสนเราเดินทางกันต่อมาที่หมู่บ้านทะเลน้อย เพื่อมาดูแหล่งเพาะพันธุ์ผักกระชับ ผักท้องถิ่นของเมืองระยอง ที่หากินได้เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ และนี่แหละครับ หน้าตาของผักกระชับ พระเอกของเรา ผักกระชับที่นำมาปรุงอาหารจะเป็นต้นอ่อนที่มีอายุประมาณ 7-8 วัน ลักษณะคล้ายต้นอ่อนทานตะวัน มีสรรพคุณหลายอย่าง เช่นแก้โรคไขข้ออักเสบ แก้ปวดหัว ปวดหู แก้หวัด สามารถนำไปประกอบอาหารหรือกินสดๆกับน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกันล่ะครับ แหม แค่คิดก็หิวซะแล้วล่ะครับ และวันนี้เรามีนัดกับเชฟประจำชุมชนที่จะมาสอนเราทำแกงส้มผักกระชับกับพี่สารพีคนนี้แหละครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือพี่สารพีค่ะ ที่จะมาสอนพวกเราทำเมนูแกงส้มผักกระชับนั่นเองค่ะ
ครับแกงส้มผักกระชับพี่สารพีครับ พี่ใช้วัตถุดิบเป็นกุ้งใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ค่ะ แกงใส่กุ้งค่ะ
ได้เลยงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะ
ค่ะ
ได้ครับแต่พี่ต้องสอนผมนะครับ
ค่ะ
ว่าสูตรของพี่นะ
โอเคค่ะ
บอกเลยค่ะ
ได้เลย
ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็พระเอกค่ะขาดไม่ได้ ผักกระชับค่ะ <laughs> ใช่ค่ะขาดเชฟไม่ได้เพราะเชฟต้องช่วยทำนะ
ผมเหรอ อ๋อ
<laughs> ผักมันรักนะจุ๊บจุ๊บแบบ เย้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มผักกระชับนะคะ อาหารท้องถิ่นของจังหวัดระยองนะคะที่จะเข้ามาอยู่ในเมนูเชฟเธอลองของเราค่ะ
ครับต้องซอฟครับผมอดใจไม่ไหวแล้ว
เหมือนกันค่ะ
ทำเองก็อยากกิน
<laughs> บรรยากาศได้มากตอนนี้ค่ะอยากลองชิมเลยดีกว่าไหมคะ
<laughs> ใช่ ให้น้องซอฟชิมก่อน
ชิมนะคะ
ผมไม่เกรงใจพี่แล้วนะ
เอาแล้วนะคะ
จ้าตามสบายเลยค่ะ
ลุยเลยนะ <laughs> พี่เดี๋ยวพี่ครับผมลืมพี่แล้วครับ เราสองคน
ตามสบายเลยค่ะ
<laughs>
โอ้โห กลิ่นนี่แทบจะทะลักออกมานอกจอเลยทีเดียวครับ เอาเป็นว่าใครที่มีโอกาสได้มาจังหวัดระยอง ก็อย่าลืมมาลองแกงส้มผักกระชับ อาหารท้องถิ่นห้ามพลาด ที่ได้รับการแนะนำจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันนะครับ และจากหมู่บ้านทะเลน้อย เราก็เดินทางมาลองเที่ยวกันต่อ กับไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้ที่ปากน้ำประแส ลองนึกดูนะครับ ฟ้าสวยๆ อากาศดีๆ กับทุ่งสีทอง แหม บรรยากาศแบบนี้จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นอกจากที่นี่ ทุ่งโปรงทองครับ
เพราะว่ามาถึงปากน้ำประแสต้องมาที่นี่ทุ่งโปรงทองค่ะ
สะพานไม้ที่สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าโกงกางนี่แหละครับ ที่จะพาเราไปยังจุดชมวิว และถ่ายรูปสุดฮิตอย่างทุ่งโปรงทอง และระหว่างการเดินก็ไม่ต้องกลัวจะร้อนไปนะครับ เพราะต้นโกงกางของที่นี่จะคอยเป็นร่มเงาให้ตลอดทาง อ้อและเวลาเดินก็อย่าลืมสังเกตดูเจ้าปูตัวเล็กตัวน้อยที่จะโผล่หน้ามาทักทายกันตลอดทั้งเส้นทางด้วยนะครับ
โหมาถึงแล้วค่ะนี่ทุ่งโปรงทอง
นี่แหละครับทุ่งโปรงทองไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้ของปากน้ำประแส ทุ่งโปรงแน่นๆที่ถูกแสงแดดตกกระทบก็จะเกิดเป็นทุ่งโปรงสีทองให้เราได้ชื่นชมความงามกันแบบนี้แหละครับ ถ้าใครอยากจะมาชื่นชมความงามแบบนี้ทุ่งโปรงทองก็เปิดให้เข้าชมตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นโดยประมาณเลยแหละครับแต่ถ้าจะให้ดีแนะนำให้มาช่วงตอนพระอาทิตย์กำลังขึ้นหรือตอนช่วงเย็นที่พระอาทิตย์กำลังจะตกทุ่งโปรงทองก็จะเพิ่มความสวยงามขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยล่ะครับ
โอ้โหได้เห็นทุ่งโปรงทองด้วยตาตัวเองแบบนี้รู้สึกดีค่ะรู้สึกสุดยอดมากปกติซอฟเห็นแต่ในรูปถ่ายค่ะ
ครับของจริงน่ะสวยในรูปเยอะเลย
ใช่สวยกว่าในรูปเยอะเขาถึงบอกค่ะว่ามาถึงที่นี่ปากน้ำประแสเนี่ยต้องห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาดเลยค่ะและที่สำคัญค่ะพี่เชฟ
ครับ ใช่แล้ว อะฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ซอฟตั้งใจว่าเราจะไปตลาดเช้ากันเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยมีของกินให้เรากินเยอะมาก
อืม ของกินอะเยอะแต่เป็นห่วงว่าน้องซอฟจะตื่นไหวเหรอ
ตื่นไหวอยู่แล้วค่ะโอ้โห
แน่ใจนะ
แน่ใจแน่นอน 100% พี่เชฟพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเช้าค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ตลาดเช้าปากน้ำประแสค่ะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีขายตั้งแต่อาหารทะเลไปจนถึงขนมหวานเลยแหละค่ะ
อืม ครับ และจะเข้าให้ลึกถึงวิถีชุมชนต้องมาที่ตลาดนี้นะครับ
ตอนนี้ค่ะอยากรู้ค่ะว่าด้านในเนี่ยจะมีอะไรให้เราลองชิมบ้าง
แน่นอนต้องเข้าไปดู
งั้นเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าไหมคะ
ไป
ไปค่ะ
เลยครับ
และถ้าอยากจะเข้าให้ลึกถึงวิถีชุมชนก็ต้องตื่นมาเดินตลาดเช้าแบบนี้แหละครับแม้ของในตลาดเช้าแต่ละที่อาจจะไม่ได้แตกต่างจากกันมากนักแต่การได้เห็นคนท้องถิ่นมาจับจ่ายซื้อของก็ทำให้เราได้มองเห็นและรับรู้ถึงวิถีชีวิตของคนที่นี่ได้ชัดเจนขึ้นอย่างมากเลยล่ะครับ
โอ้
อ๋อ
นี่อะไรอะคะเชฟ
ไม่รู้ลองถามดูเลย
หน้าตาเหมือนทอดมันปิ้งสวัสดีค่ะ
ทอดมันปิ้งใช่ไหมครับสวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรอะคะ
จะร้อนย่างอ่ะจ้ะ
จันรอนย่าง
จันรอน ย่าง
ย่างกับปิ้งเหมือนกันไหมคะ
อ
ใช่เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
๋อ ผมดูเป็นทอดมัน
เป็นทอดมันเนี่ยจ้ะแต่เขาเอาผสมอีกทีเขาเรียก
ค่ะ ผสมทุเรียน
อ่า ครับ
ไม่ใช่ทุเรียนมะพร้าว
ข้าว
มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อนอ๋อมะพร้าวอ่อนค่ะ
ขายยังไงครับ
ไม้ละ10 บาท
เอาละนะคะ
ปลาขาไก่ครับ
โอ้
นี่เลยครับน้องซอฟ
อะไรคะ
เรียกว่าอะไรรู้ไหม
ไม่ทราบเหมือน
ขนมโบราณแม่ค้าเรียกว่าอะไรครับกะลอจี
กาลอจี โอ้ร้านนี้มีอะไรอะคะ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
โอ้ย
สวัสดีครับแม่ค้า
ข้าวเกรียบปากหม้อ สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ
เขาเรียกข้าวเกรียบอ่อน
ข้าวเกรียบอ่อนไม่ใช่ปากหม้อ
ใส่ไส้ไม่ใช่ปากหม้อเป็นข้าวเกรียบอ่อนมาใส่ไส้มะพร้าวอ่อนนี้ใช่ไหมคะเอาละค่ะเชฟจ้วงใส่ปากแล้ว
ตลาดเช้าที่ปากน้ำประแสจะเริ่มตั้งร้านกันตั้งแต่เช้ามืด และตลาดจะวายในช่วง7 โมง ใครจะมาที่นี่ก็อย่าลืมตื่นเช้ากันสักนิดหนึ่งนะครับ และจากตลาดเช้าหากเดินทางมาอีกนิดนึง เราก็จะเจอกับบ้านไม้เก่า และมุมถ่ายรูปเก๋ๆ ให้เราได้เลือกแชะภาพเอาไปอวดเพื่อนๆกันได้อย่างจุใจเลยล่ะครับ และหากถ่ายรูปกันจนเต็มอิ่มแล้ว ออกเดินทางต่อไปอีกหน่อย เราก็จะได้เจอกับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของที่นี่ อนุสรณ์เรือหลวงประแสนั่นเองครับ อนุสรณ์เรือหลวงประแสเป็นอนุสรณ์สถานที่มีประวัติศาสตร์ให้เราได้รำลึกถึงความสง่างาม และความยิ่งใหญ่ของเรือรบหลวงประแสแห่งราชนาวีไทย แม้ปัจจุบันเรือรบหลวงประแสจะปลดประจำการจากสงครามเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้มาเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ความยิ่งใหญ่และสง่างามนี้ก็ยังคงอยู่ ให้คนรุ่นหลังได้มาเยี่ยมชมที่นี่ ที่ปากน้ำประแสนั่นเองครับ
โอ้โห เรือรบหลวงประแสนะคะ ถึงจะปลดประจำการแล้วเนี่ย แต่ความสวยงามและความยิ่งใหญ่ไม่ได้ลดลงเลยนะคะเชฟ
ใช่แล้วครับซอฟรวมถึงความน่าประทับใจของปากน้ำประแสนี้ด้วยครับ
เห็นด้วยค่ะ ซอฟนะคะ ตั้งใจไว้ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะกลับมาเที่ยวอีกสักครั้งค่ะ
อือหือ
แต่วันนี้นะคะ เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วค่ะ เอาไว้เรากลับมาลองเที่ยว ลองทำลองชิม กับรายการเชฟเธอลองได้ใหม่ในวันเสาร์หน้า
เวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาที
ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modernnine TV ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จังหวัดระยองยังมีความงดงามอีกหลายที่ที่รอให้คุณได้ไปลองสัมผัส วันหยุดนี้เก็บของใส่กระเป๋าสะพายกล้อง เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาลองสัมผัสประสบการณ์ และความสวยงามที่รอให้คุณได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง ที่ปากน้ำประแสกันนะครับ